Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อละครทานตะวันสีเพลิง ทานตะวันหญิงสาวที่เกิดมาแต่ถูกทอดทิ้งให้ใช้ชีวิตอยู่กับพุทธจีบผู้เป็นแม่ซึ่งเป็นชาวไร่ทำให้ทานตะวันรู้สึกเกลียดพ่อที่ทิ้งตนไป สองแม่ลูกทำไร่องุ่นและรีสอร์ทในเมืองท่องเที่ยว ไร่ของทานตะวันเป็นคู่แข่งของไร่เทิดไทย ซึ่งพยายามยึดไร่องุ่นของทานตะวัน ทำให้พงเทพพ่อของทานตะวันซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่ซึ่งเคยมีความสัมพันธ์กับพุทธจีบแม่ของทานตะวันในทางลับ แต่ถูกรัศมีภรรยาซึ่งเป็นผู้มีพระคุณจับได้ รัศมีตามไล่ล่าทั้งสองแม่ลูกเช่นกัน พงเทพจึงตัดสินใจส่งวีรุธมาคอยคุ้มกันทานตะวันและไร่องุ่น วีรุธแฝงตัวเข้ามาสมัครเป็นคนงานในไร่ พฤติกรรมของวีรุธทำให้อาทิตย์ผู้ช่วยของทานตะวันซึ่งแอบรักทานตะวันอยู่เริ่มสงสัยคอยติดตามพฤติกรรมของเขา เมื่อไร่ทานตะวันประสบปัญหาขาดเงินทุนวีรุธอาสาเข้ามาลงทุนร่วมด้านเทิดไทยและทัพไทยสองพ่อลูกจอมอิทธิพลวางแผนจะฆ่าทานตะวันแต่วีรุธก็ช่วยเธอเอาไว้ได้สายขวัญคู่มั่นของวีรุธติดตามมาทวงถามเรื่องแต่งงานของเธอกับวีรุธทานตะวันที่เริ่มมีใจกับวีรุธรู้เรื่องเธอจึงจำต้องตัดใจพร้อมคอยเป็นเรี่ยวแรงจัดงานแต่งงานของวีรุธและสายขวัญขึ้นที่รีสอร์ททานตะวันอีกด้วย ดวงแก้วแม่ครัวซึ่งชิงชังริษยาทานตะวันมาตลอดหนีไปอยู่ไร่เทิดไทยและตกเป็นเมียของทัพไทย โดนทัพไทยหลอกใช้ ให้มาฆ่าพุทธกลองยายของทานตะวันเธอยังหลอกให้ทานตะวันเข้ามาในไร่เทิดไทยหวังจะให้เทิดไทยทำร้าย แต่วีรุธและอาทิตย์ก็เข้ามาช่วยทานตะวันไว้ได้นับวันความผูกพันยิ่งทำให้ทานตะวันรู้สึกดีต่อวีรุธมากขึ้น แต่เธอก็ต้องตัดใจให้ได้เพราะเขามีคู่มั่นที่กำลังจะแต่งงานกันในไม่ช้า อาทิตย์เองเห็นท่าทีของทานตะวันแปลกไป จึงวางแผนใช้สายขวัญเป็นเครื่องมือเพื่อแยกทานตะวันและวีรุธออกจากกัน เมื่อวันแต่งงานของวีรุธและสายขวัญมาถึงโสภาแม่ของสายขวัญกลับไม่พอใจเงินสินสอดทองมั่นจึงโวยวายต่างๆนานาทำให้สายขวัญเสียใจเธอตัดสินใจวิ่งหนีออกจากงานไปทันที โชคดีที่เธอได้พบกับอาทิตย์ อาทิตย์ให้กำลังใจเธอในสิ่งที่เกิดขึ้นสายขวัญที่เข้าใจทุกอย่างตัดสินใจถอนมั่นและเริ่มหันไปเข้าใจอาทิตย์มากขึ้น เหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนจะคลี่คลาย แต่แล้วทานตะวันก็พลาดท่าโดนทัพไทยจับตัวไปได้ในที่สุด เหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมได้ในละคร ทานตะวันสีเพลิง ที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18:45 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ละครทานตะวันสีเพลิง เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 15 กรกฎาคม 2564 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.